บ้านเด่นดอกประดู่ก่อนปิดตำนานทิ้งตังในถุงปุ๋ยให้ 11 ตุลาคม 2022 ทิ้งเงินมหาศาลในถุงให้ บ้านเด่นดอกประดู่ก่อนปิดตำนานทิ้งตังในถุงปุ๋ยให้ ตลกรุ่นใหญ่เด่นดอกประดู่วัย 80 ปีจากไปแล้วสำหรับเด่นดอกประดู่เกิดจากโรคชราเพราะเขาอายุเยอะมากแล้ว สภาพร่างกายจึงลดถอยลงซึ่งเมื่อเช้านี้ภรรยาของเขาได้โทรมาบอกกับที่บ้านว่าไปแล้วนะหลับไปเฉยๆภาพจำที่คนไทย มีต่อเด่นดอกประดู่หรือบรรพตวีรรัตน์ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาคงเป็นภาพอดีตตลกชื่อดังเดินถือถุงปุ๋ย ตุปัดตุเป๋แบบไร้จุดหมาย อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นพร้อมกับข่าวที่ว่าเด่นดอกประดู่ไม่รู้จะไปที่ไหนแต่เหตุผลที่ไปขอนแก่นก็เพราะต้องหางานทำด้วยเรื่องราวข่าวคราวในรอบหลายปีที่ผ่านมาทำให้หลายคนเข้าใจไปว่าอดีตตลกดังไร้ตังแต่เมื่อทีมข่าวมีโอกาสได้พูดคุยกับภรรยาของเด่นดอกประดู่ต้องบอกเลยว่าภาพจำในหัวที่เคยมีได้ถูกลบล้างไปโดยหมดสิ้นภรรยาของเด่นดอกประดู่เคยเปิดใจชีวิตปัจจุบันของสามีมีความสุขดีแต่อาจมีปัญหาสุขภาพอยู่บ้างในเรื่องของความจำ เพราะบางทีเขาก็จดจำได้ดีบางทีก็หลงลืมซึ่งแพทย์ได้บอกว่าเขามีความยึดติดกับอดีตเพราะเมื่อก่อนเขาเคยทำงานมีชื่อเสียงต้องไปทำงานทุกวันแต่มาวันนี้ไม่ได้ทำอะไรก็จะเกิดความรู้สึกคิดมากฟุ้งซ่านและไม่อยากอยู่เฉยๆเราบอกเขาอยู่เสมอว่าอายุป่านนี้แล้วไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องไปสนใจอะไรแล้วเพราะเราอยู่ได้อย่างสบายๆแล้วบุตรเราก็ดีดูแลเราสองคนเป็นอย่างดีมีตังใช้ไม่เคยขาดมืออยากกินอะไรก็ได้กินเขาพร้อมพาเราสองคนพ่อแม่ไปได้ทุกที่เจ๊ตือบอกเราถึงชีวิตปัจจุบันของสามีเมื่อถามว่าตังที่อดีตตลกดังใช้ไม่ขาดมือนั้นได้มาจากทางใดภรรยาอันเป็นที่รักของเด่นดอกประดู่ได้อธิบายว่าเรามีงานของเราที่ทำกันมานานแล้วนั่นก็คือดินเกษตร ไม่ลองไม่รู้ซึ่งงานนี้ทำตังต่อเนื่องและเป็นอาชีพที่ทำให้เราเลี้ยงดูครอบครัวมาได้จนถึงทุกวันนี้เมื่อถามว่าเด่นดอกประดู่มีความสุขมีตังใช้แต่ทำไมต้องออกบ้าน เป็นคนเร่ร่อนถือถุงปุ๋ยขึ้นเหนือล่องใต้จนเป็นข่าวให้เห็นอยู่บ่อยครั้ง เจ๊ตือให้คำตอบว่าเมื่อไหร่ที่เขารู้สึกน้อยอกน้อยใจบุตรหรือภรรยาคิดมากนิดๆหน่อยๆไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามเขาก็จะออกจากบ้านไปคนที่ไปเจอก็เข้าใจผิดไปว่า แก ออกไปตกระกำลำบากถือถุงปุ๋ยเดินไปไหนมาไหน แต่ความจริงแล้วไม่ใช่เลยแกมีตังในกระเป๋าสตางค์เป็นหมื่นเวลาแกอยู่บ้านเรากับบุตรจะเปิดดูกระเป๋าตังค์ ว่าแกมีตังค์อยู่เท่าไหร่หากไม่มีตังค์หรือตังค์ใกล้หมดเราก็จะเติมตังค์ใส่กระเป๋าไว้ให้อย่างน้อยเขาจะมีตังค์ติดกระเป๋า 4-5,000 บาท